พ่อใหญ่วินก่อนหนึงล่ะเจ๊ตุ๋ยก่อนหนึงแม่นบ่
ครับ
แล้วก็จบเลยเนาะ
เดี๋ยวย่านจะมีปัญหาแต่ว่าแคนน้อยนั่น ย่านแต่ตี้เพิ่นลำบ่ได้คือจังได๋
น้อยอยู่ ได้บ่ตุ้ย
จักแล้ว
เอาลองมาเช็ค เอาน้อยกับใหญ่เลยสลับกันเลย เดี๋ยวนะ
พวงเอ้ย
เดี๋ยวผมไป action แสดงว่าเข้าใจกันแล้วเนาะว่าเฮ็ดจังได๋
เอา action
เอา record ครับ พ่อวินมา
พวงเอ้ย
เสียง
นอนละไปเนาะ แม่ออก
เสียงไปเนาะ เอ้า หลวงพี่
โอ้ ว่ามันนอนแล้วเว้ย
โอ้ เอา สวัสดีจ้า หลวงพี่อวม เอ้า แม่นบ่แม่นหลวงพี่เนาะค่ะ แม่นพี่อวม บ่แม่นสึกแต่โดนละบ่จ้า
โอ้ย สึกมาสองสามมื้อนี่
ล่ะ ขึ้นมาเทิงพี้เด้อ ระวังหมาแม่ลูกอ่อนสวบดาก
โอ้ย
เด้อนั่นน่ะ
เลี้ยงหมาอยู่ซั่นบ่เด้
โอ้ย เลี้ยงแล้วเนาะ
มื้อนี้คุยสาวบ่กันนะ คือเดือนหงายแจ้งดีแต่ว่า เลี้ยงสาวบ่กันนะ แล้วในตอนนี้จานอวมหยับมาไกลแคมบันไดแล้วกะนั่งกองไฟหมดพื้นดังน้ำหมอกตกหยาดย้อย ทั้งไม้กูไอ้กับพี่นาน ละฟังเบิ่งแน่กูโตตบปีกสั่นเทิงหนาวสั่นลมกวย คิดหุนหวยเด้นอหมู่จากเมือ ไปนอนแล้ว สาวจันหอมสาวปอม สาวจันได้สาวมอน พากันหนีเมือนอน ปาสาวพวงปล่อยไว้ ให้จ่าเว้าแต่ผู้เดียว ละคิดยากเด้ บ่อนสิเข้าพาเกี่ยวสิเว้าอ้อยอ้อยสาว โตบ่สิ้นทางคุยจนใหญ่มาป่านนี้ ละบวชได้ลงหลายปีบ่เคยอมลมเว้ากับผู้หญิงสิเกี่ยวย้อย บทพญาภาคซอย สำอ้อยเว้ากะบ่เป็น ละคำแลงมาเคยแต่เว้าหยอกเล่นนำแต่อีปิติ อิมินาปุญญา ค่อยทองอาจำบ่ลืมได้ ละนั่งคิดไปเพลินไปคืนนี้เดือนหงายแกง สิแยงนางแต่ตาเปล่า ละมันสิถูกหรือผิด สิลองไปกล่าวเอา สาวพวงหัวยุ่มยุ่ม คอยฟังเว้า ผู้บ่าวจานแสนลำคาญ โอ้ย โอ้ย วาสนาสายแน่น โอ้ บ้า พวง กินข้าวแลงแล้วไปน้อมื้อนี้
กินแล้วจ้า กินแล้วเนาะ
ก็ว่าสิมาเล่นนำซั่นนี้ มีเรื่องอยาก
แต่มื้อโดน แต่โดนปานใดเนาะ คือจั่งบ่เห็นมา
สองสามมื้อนี่นี่
เนาะ คือว่ามาเล่นนำพวงแหน่ เห็นว่าก็ได้
ก็มาอยู่นี่แหละเนาะ
ละพี่จานเลย หากพี่มีสัจจะ ละบ่มาแกล้งมาต้มมาลวงมาหลอก บ่มายอกน้ำเล่นให้ปลาเต้นดอกตื่นตา
มันบ่เคยตั๋วไผจักเทื่อนะ
สาวพวงนา ปรารถนาตั้งแต่อ้ายบ่หวังห่วมคนใด บ่หวังเที่ยวหลายทางย่านวางเวลงเว ละอกเสน่ห์ของน้องย่านนอนของขมขื่น ย่านเด้นอย่านความฮักเฮาทั้งสองบ่ลาบลื่นย่านทางห่างโลกห่างกัน ละเดิกแล้วพี่ เสียงไก่ตบปีกจันก้องสนั่นละลงโลก ผู้สาวลงตีโคกละต่อยมองหัวคุ้ม ละน้ำหมอกคุ้มยามเช้า เสียงกาเว้าฮ้องวีบ่อ่อน ละพี่สิหนีเมือนอนหรือสิพักอยู่นี่ละเฮือนน้องหรือว่าใด ละฮีตพ่อแม่ทางเวียงจันทน์อ้ายบ่ให้แต่งนอเกินสา ว่าแต่สองเฮามักละฮักกันก็พอแล้ว หากมันเป็นตาได้อยากลงใส่ยามตอนลี คือปลาซิวเนาะและกุ้งเอามาไว้ท่าใส่งาน ขอแต่พี่อย่าสิเว้าเด้อโยกย้ายทำลายลายตัวกันเด้อพี่เด้อ เฮิมสิพาด 3 เดือนย่านเกินไทยละมันซา มื้ออื่นมาถึงแล้วมีงานน้องสิแต่ง กะอันเสบียงพาแลงสิจัดเลี้ยงผู้เฒ่าสาวพวงน้องสิแต่งหา งานของเฮาละบ่ต้องแต่งแบบออกหน้าสมซาดอกมันเปลือง เมิดเสบียงงัวควายทั้งเหล้ายานอปลาแป้ง เงิน 6 บาทแดงแดง เงิน 6 บาทแดงแดงเด้อพี่จาน ละเงิน 6 บาทแดงแดง พอได้ส่งมาเท่ากับแพขาวว่าหนึ่ง ไขความปาก 6 สลึงเป็นและอันเสร็จละส่วนแล้ว คืองานน้องบ่อยากดัง
จัดยังไงหรอเปีย
งานสาว ขอความรักความและอ้ายให้สมดังมโนปอง เป็นและเจ้าของสาวพวงให้สวงใจสำบายเนื้อ ของในกายในเสือเหลือกินบ่ต้องห่วง เดิกสาวเลิกคุมตวงสาวพวงมาเนาะมาเข้า โอ้ยยามเช้าสิหงหา เมือเด้อพี่ กลับคืนเมือยาชาวันใหม่จังเจอกัน เมื่อสาวันบ่ทันมีดอกคำแลงคือคืนนี้ จังซั่นล่ะพี่จาน ให้พี่จานเมือบอกพ่อบอกแม่ซะเด้อ ฮีตคองมันก็ส่ำนี้ล่ะ
เดี๋ยวกดสต็อปอีกจักหน่อยก่อนนะ เจ้าบ่ได้ลำเนาะก่อนหนึ่งเนาะ
มันยังบ่ฮอด
มันลืมเลยล่ะ อันนี้ก็ได้ แล้วถ้าจังสันพี่ขอลาก่อนเด้อแก้วแนวกระเสือเสืออีพ่อเจ้าสิเมื่อนำบ่เมื่อยามภูมิประเทศบ้านเวียงจันทน์พุ่นแต่เก่าหลัง ละโนนขี้ตูนภูมิกำเนิดบ่อนาตั้งเป็นบ้านทินดินสถานต่างเมื่อยามวงวาน ก่อนแต่งงานสิมา พอ ละจักปันไหนดีหนอสิได้ลงมือสอนน้องมอนน้ำออกจัน จักปันไหนสิได้ขันคันดังมาแม่ใหญ่
มุมล่าง
ละจักปันไหนดีเนาะจังสิเป็นอุ้มลุ่มแนบวางสวงอกที่ได้สองมือจกทกกระเป๋าอีลุงเติม สาวพวง เอ้ยคือสิเบิ่มวีเวิมเวิมวามเข้าไปวาง หาจังสันพี่เมื่อก่อนเด้อคน งาม ไปถามพ่อแม่น้อง พี่เมื่อแล้ว จังสิมา เด้อคน งาม สายแนน มันเลยวักมันเล่าอันนั้นเรา
มันเป็นโอ้ยผู้ใดจับ
ก็มันบ่ถือ
ถือ
ถือได้ล่ะ
ก็ท่านสิว่าซ้อมกันบ่เนาะ
เออถือก็ได้ล่ะ อันนั้นมันเป็นตอนนั้นเด้อันนั้นมันตอน
อันนั้นนะ เบิ่งสวรรค์อยู่ในมุ้งน่ะนะ
เอ้ยมาเถียงกันเฮ็ดหยัง
ผู้ข่อยบ่ฮู้จักได้เรื่องเป็นจังไดหมู่เจ้าว่าถือก็ถือไปเลยตัวเนาะหมู่เจ้าสิบ่เถียงกันเฮ็ดหยัง เออถือ
เอาแล้วซำนี้ซะซั่นน่ะก็เบิดแล้วเนาะข่อยเมื่อแล้วเด้
ไปหาเก็บขยะคือเก่าเจ้าน่ะถือแล้ว
เอาขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องที่ยังคอยติดอกติดใจ
จบข่าวแล้ว
เปลี่ยนมุมแท้ๆขา
ช่องคู่น้อย
เออ
แฟมิลี่ช่องยายมองใหญ่ทองดู ไอ้ channel แล้วก็ช่อง
แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official
ช่อง
คุรี JO1 Official
ช่อง
แล้วมันเล่นบ่ได้ โอ้ย
โอเค
มันเล่นไป